ซึ่งพอร่างกายของเราขาดออกซิเจนครับ สมองก็จะสั่งให้เราสะดุ้งตื่น เพื่อหายใจเฮือกใหญ่เอาอากาศเข้าไปครับ เมื่อมันเกิดแบบนี้วนซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันเกิดได้เป็นร้อยๆครั้งต่อคืนเลยนะครับ
This is Help Me Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthme Daily สุขภาพดีได้ฟัง 5 นาทีกับผมตั้มเบต้าครับ คุณผู้ฟังครับอยากจะถามว่าคนที่คุณนอนข้างๆเนี่ยเคยมีเสียงกรนที่ดังมากๆไหมครับ หรือว่าดังแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเสียงมันก็เงียบหายไป ก่อนที่จะกลับมาด้วยเสียงหายใจเฮือกใหญ่เหมือนคนสำลักน้ำถ้าคุณเคยเจอแบบนี้แล้วก็วันนี้เรามาคุยกันครับ เพราะว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของโรคภาวะหยุดหายใจขณะหลับหรือว่า OSA ภาวะที่อันตรายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเสียงกรนเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางเดินหายใจของเรามันแคบลงครับทำให้เนื้อเยื่อในลำคอเกิดการสั่นสะเทือนเวลาเราหายใจ และมันจะอันตรายมากขึ้นทันทีครับเมื่อทางเดินหายใจไม่ได้แค่แคบลง แต่เกิดการปิดสนิทครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับพอเราหลับเนี่ยกล้ามเนื้อในลำคอมันก็คลายตัวครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันดันคลายตัวมากจนเกินไป จนยุบลงมาปิดทางเดินหายใจซะงั้น ทำให้อากาศเนี่ยผ่านเข้าไปไม่ได้ ร่างกายจึงเกิดภาวะขาดออกซิเจนชั่วขณะ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งพอร่างกายของเราขาดออกซิเจนครับสมองก็จะสั่งให้เราสะดุ้งตื่น เพื่อหายใจเฮือกใหญ่เอาอากาศเข้าไปครับ เมื่อมันเกิดแบบนี้วนซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันเกิดได้เป็นร้อยๆครั้งต่อคืนเลยนะครับโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำแต่เราจะเช็คได้ยังไงล่ะฮะ ให้ลองสังเกตอาการตอนกลางวันดูครับ เพราะว่าคนที่นอนแต่เหมือนไม่ได้นอน ตื่นมาก็ไม่สดชื่นปวดหัวมึนๆและที่ชัดที่สุดเลยครับก็คือง่วงนอนมากผิดปกติในตอนกลางวันครับ ง่วงนอนจนเผลอหลับแบบควบคุมไม่ได้เลย และถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในระยะยาวน่ากลัวกว่าแค่ง่วงอีกนะครับ การที่ร่างกายขาดออกซิเจนซ้ำๆทั้งคืนทำให้หัวใจและหลอดเลือดต้องทำงานหนักขึ้นเยอะมากๆเพิ่มความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจขาดเลือด หัวใจเต้นผิดจังหวะ รวมไปถึงโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกได้เลยครับ ใครบ้างครับที่เสี่ยง ซึ่งก็มีเพศชาย ผู้ที่มีน้ำหนักเกิน คนที่มีรอบคอใหญ่ รวมไปถึงคนที่มีโครงสร้างใบหน้าตรงกลาง ตรงคางเนี่ยสั้น หรือว่ามีต่อมทอนซิลโตครับ ก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน หากใครฟังแล้วสงสัยว่าตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเป็นหรือเปล่า สิ่งที่ควรทำครับก็คือการไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องของการนอนหลับครับ ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาจะทำการซักประวัตินะครับ แล้วก็อาจจะแนะนำให้ทำ Sleeptest ซึ่งการทำ Sleeptest เนี่ยจะช่วยยืนยันได้ครับว่าเรามีการหยุดหายใจกี่ครั้งต่อชั่วโมง แล้วอาการนั้นเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน เพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมต่อไปครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีการรักษาหลากหลายรูปแบบนะ ตั้งแต่การปรับพฤติกรรมไปจนถึงการใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจอย่างเครื่อง CPAP ครับ ดังนั้นครับ อย่ามองว่าเสียงกรนเนี่ยเป็นแค่เรื่องน่ารำคาญอีกต่อไปนะ สังเกตอาการของตัวเองหรือว่าคนรอบข้างให้ดี การเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย คือก้าวแรกที่สำคัญของการป้องกันโรคร้ายต่างๆ ที่จะตามมาครับ และนี่คือทั้งหมดของ Healthme Daily ในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามฟัง แล้วกลับมาสุขภาพดีไปด้วยกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.